ที่บริเวณโดมวิสุทธาจารย์วัดประชุมคงคาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี นายณัฐพงษ์วรรณพัฒน์ประมงจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยนายวุฒิพงษ์วงอินทร์ผอ.ส่วนทรัพยากรทางทะเลสำนักงานที่สองจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในการรับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มชาวประมงอำเภอบางละมุง กรณีประกาศคณะกรรมการการประมงประจำจังหวัดชลบุรีห้ามทำการประมงในพื้นที่จับสัตว์น้ำบริเวณเกาะสากตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีโดยมีชาวประมงในพื้นที่อำเภอบางละมุงกว่าหนึ่งร้อยคนร่วมแสดงความคิดเห็นในครั้งนี้ นายณัฐพงษ์วรรณพัฒน์ประมงจังหวัดชลบุรีกล่าวว่าพื้นที่จับสัตว์น้ำบริเวณเกาะสากตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงมีความหลากหลายทางชีวภาพและมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรสัตว์น้ำและระบบนิเวศรวมทั้งเป็นแหล่งอาศัยหลบภัยแพร่ขยายพันธุ์ วางไข่และเลี้ยงตัวในวัยอ่อนของสัตว์น้ำและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานพบฟองน้ำหูช้างครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ตารางเมตรทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะสากซึ่งการทำประมงโดยใช้เครื่องมือทำการประมงส่งผลกระทบต่อฟองน้ำหูช้าง ดังนั้นเพื่อควบคุมไม่ให้การทำการประมงมีผลบั่นทอนความยั่งยืนของทรัพยากรสัตว์น้ำ จึงกำหนดมาตรการอนุรักษ์และบริหารจัดการให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติและรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำและระบบนิเวศไว้อย่างยั่งยืนตามหลักการป้องกันล่วงหน้าจึงมีประกาศดังกล่าวเพื่อป้องกันไม่ให้ได้รับผลกระทบจากการทิ้งสมอเรือหรือจากเครื่องประมงเช่นอวนลากทำให้ฟองน้ำหูช้างเกิดความเสียหาย ด้านนายรังสรรค์สมบูรณ์ประธานกลุ่มประมงต้นแบบบ้านบางละมุงกล่าวว่าการประกาศห้ามจับสัตว์น้ำบริเวณเกาะสากตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงชาวประมงอำเภอบางละมุงส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับประกาศดังกล่าวเพราะจะสร้างผลกระทบต่อชาวประมงเป็นอย่างมากเพราะไม่สามารถทำกินในพื้นที่บริเวณดังกล่าวได้เช่นตกปลาหมึกหรือไดปลาหมึกก็จะถูกจับทันทีหากเป็นเช่นนั้นชาวประมงจะอยู่กันอย่างไร และหากประกาศดังกล่าวของจังหวัดชลบุรีคัดค้านไม่ได้ผลในพื้นที่กลุ่มชาวประมงอำเภอบางละมุงก็จะร้องเรียนไปในระดับสูงต่อไปเพราะชาวประมงได้รับความเดือดร้อน
ประมงครับวันนี้เรียก ประชุมชาวบ้านเรื่องอะไรครับผม
ครับอันนี้ เราเป็นการประชุมรับฟังความเห็นนะครับการทำการมงที่เกาะสากนะครับซึ่งการทำการมงเนี่ย ที่เกาะสากนะครับเราจะพบฟองน้ำหูช้างอยู่ ประมาณห้าสิบกว่าต้นนะครับแล้วก็เป็นทรัพยากรที่สำคัญนะครับเราจึงเสนอนะครับร่างว่าถ้าจะอนุรักษ์ทรัพยากรนะครับ จะมีการห้ามทำการประมงแต่ทั้งนี้นะครับอันนี้เป็นการรับฟังความเห็นก็พบว่าชาวประมงนะครับเห็นด้วยต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรแต่มองภาพว่านะครับเสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมายในบางเครื่องมือนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยขอให้นะครับติดตั้งทุ่นนะครับแล้วก็แจ้งพิกัดอันนี้ชาวประมงจะร่วมมือแต่สรุปก็คือไม่เห็นด้วยกับร่างประกาศนะครับไม่เห็นด้วยกับร่างประกาศนะครับแล้วก็แต่ให้เสนอเป็นแนวทางอนุรักษ์คืออยากจะอนุรักษ์ร่วมกันนะครับเข้าใจกับทรัพยากรแต่ว่าไม่เห็นด้วยกับเป็นข้อกฎหมายนะครับอันนี้ก็ก็เป็นสาระสำคัญของวันนี้ครับ
อ่าไอ้ข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องประกาศอะตั้งแต่ยังไงแบบไหนตรงไหนครับผม
เอ่อคือประกาศประกาศเนี่ยนะครับเอ่อกระบวนการเนี่ยเวลาเรารับฟังความเห็นขึ้นมาเนี่ยเราจะใช้คำว่าร่างประกาศแต่กระบวนการเนี่ยมันจะต้องเริ่มนะครับจากข้อมูลวิชาการนะครับข้อมูลทำการประมงนะครับแล้วก็การรับฟังความเห็นเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยเป็นข้อสำคัญนะครับซึ่ง กระบวนการวันนี้ที่เห็นคนได้ได้มาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากนะครับแล้วก็ รายละเอียดเนี่ยเราแจ้งไว้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นยังไงเอาเผยแพร่ร่างประกาศให้ดูว่าส่วนผู้ทำการมงบอกว่ามีผลกระทบนะครับก็เราก็รับฟังความเห็นของชาวประมงแล้วอันนี้ก็ไม่เสนอร่างประกาศแต่นะครับทุกคนเห็นต้องกันว่าจะอนุรักษ์ทรัพยากรนะครับก็อนุรักษ์โดยไม่เป็นประกาศ นะครับ แล้วสิ่งที่ชาวประมงกังวลว่าเอ๊ะแล้วเสนอตรงนี้แล้วจะมีอีกไหมคือก็คือไม่มีนะครับหลังจากที่รับฟังความเห็นแล้วเนี่ยเราก็จะแจ้งที่ประชุมว่าผลการรับฟังความเห็นนะครับเรื่องนี้นี่เป็นอย่างไรครับ อันนี้เป็นกระบวนการขั้นตอนที่ดำเนินการใน คือกระบวนการที่ออกร่างกฎหมายนะครับต่างๆเนี่ยนะครับกระบวนการเนี่ยพื้นฐานในการรับฟังความเห็นครั้งแรกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าประชาชนเนี่ยสามารถใช้สิทธิแสดงความเห็นได้ตลอดระยะเวลาที่ เสนอร่างกฎหมายจนไปถึง ผู้มีอำนาจลงนามจะลงนามครับ
คือคือ จุดประสงค์ของทางทางราชการเนี่ยคือเขาต้องมองไปที่การอนุรักษ์ของการอนุรักษ์ทรัพยากรเป็นเป็นหลัก นะครับแต่ทีนี้ว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็กลับมาทำลายพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านแล้วก็พาณิชย์เป็นบางส่วนนะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าเขาไม่ประกาศเป็นเขต ห้ามจับห้ามจับสัตว์น้ำในพื้นที่ประกาศห้ามจับสัตว์น้ำเนี่ย ชีวิตของพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านและประมงชายฝั่งเนี่ย แม้แต่อยู่ที่ตามเกาะเองเขาก็ต้องอาศัยอาหารกินตกมาตกหมึก นะแล้วก็ไดปลาหมึกเขาทำกินไม่ได้เลย พอเขาทำกินไม่ได้เนี่ยถามว่าทุกคนนะก็มีลูกมีหลานเนี่ยที่ต้องดูแลรับผิดชอบ ตกหมึกตัวเดียวก็ผิดถูกจับกุมตกปลาตัวเดียวก็ผิดถูกจับกุมทีนี้ว่าการอนุรักษ์ก็มาสิ่งที่ดีไหมมันก็ดีแต่ว่าคุณต้องอนุรักษ์แบบมันเป็นที่มันมันควรจะเป็นแบบมีประโยชน์มากกว่านี้ไม่ใช่อนุรักษ์มันแบบสเปะสปะเหมือนทุกวันนี้ ทีนี้เราจึงไม่เห็นด้วยจึงเชิญชาวบ้านทุกคนนะมา แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เขาไม่เห็นด้วยหมด
ประกาศที่ประกาศตั้งแต่จุดไหนถึงจุดไหนระยะ
ระยะเขาประกาศจากจากจากเกาะสากเกาะสากลงไปถึงชายล่องคือพื้นที่บริเวณโขดที่เป็นโขดของเกาะสากเนี่ยที่ชาวบ้านเคยทำกินเนี่ยจะทำกินไม่ได้อีกต่อไปเลยนะที่เหลือก็จะไปติดของเขตเรือมงพาณิชย์
ห่างเท่าไหร่
ซึ่งเราก็ประมงพื้นบ้านก็ออกไปล้ำของเขาไม่ได้เพราะก็จะแบ่งเขตกันชัดเจนด้านของกฎหมาย ว่าพาณิชย์กับพื้นบ้านจะอยู่กันแบบไหน แล้ว อีกด้านในด้านทิศตะวันออกก็เป็นป่าเพื่อกระซ้าเปลือกหอยตามตามภาษาของชาวบ้านชาวเรือนะว่าคือกระซ้าเปลือกหอย เขาวางอวนไปเนี่ย หนึ่งห่อเนี่ยเขาจะแกะถึงประมาณสามวัน เขาคือเขาต้องถูกบีบด้วยกฎหมายทุกๆอย่างเลยมงพื้นบ้านอ่ะ ออกไปวางข้างนอกก็ไปเจอแนวเขตของพาณิชย์ เข้ามาด้านในก็ติดเขตทะเลชายฝั่ง เขาก็วางอวนได้แค่จำกัดอีกเนี่ยครับปัญหามันมันมันมีเยอะมันซับซ้อนมากจากปัญหาของที่ว่า หลายๆกลุ่มของนักวิชาการพยายามเสนอเข้ามาเป็นกฎหมายแล้วก็โดยที่ขาดความรู้จริง อ่าแล้วก็ไม่เคยมาทำวิจารประชาพิจารณ์สอบถามชาวบ้านถึงความเดือดร้อนอยู่ๆก็มาออกกฎหมายให้ชาวบ้านปฏิบัติตามซึ่งทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเป็นวงกว้างทั้งประเทศเลย
คือสรุปวันนี้ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยครับไม่เห็นด้วยไม่ได้เพราะว่าถ้าเห็นด้วยพี่น้องทุกคนตายหมด นะประมงพื้นบ้านตายหมดเลย
แต่เห็นด้วยในการอนุรักษ์
ใช่แต่เห็นด้วยในการรักผมก็เห็นด้วยผมก็นักอนุรักษ์ตัวยงคนหนึ่งอ่าปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำทุกเกือบทุกวันนะพอพันธุ์สัตว์น้ำปล่อยเกือบทุกวัน
ขอบเขต
อันนี้เราเห็นด้วย แต่ถ้าเกิดเรามาประกาศอย่างเงี้ยห้ามจับสัตว์น้ำเลยโดยคุณมาตีพื้นที่คุมไปทั้งหมดเนี่ย ถามว่าพี่น้องเขาจะอยู่กันยังไงเขาอยู่กันไม่ได้เลย